โอ้ มือวะนี่
แบบนี้เขานึ่งไก่ หัวหมูบ่ทาย
ฮะ บ่ อันนี้แหละ นี่ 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 สูตรเด็ด
ลูกซวย นี่ ข้าวติดมือ
เบิ่ง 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 สังเกตลูกเกี่ยวใส่มึง โอ้
ลูกซวย นี่มดมาเอา นี่ข้าง
เออ ฮ้อน
นี่เขาถึงจะเรียกว่าข้าวเหนียวของแท้
ลูกลาวปลอมเว้ย
อ่ะ เขาบอกว่าลูกครึ่ง สิงห์บุรี ศรีสะเกษ
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มาเด้อกินข้าว
ทอดหมูกิโลหนึ่ง
ทอดหมูกิโลหนึ่งบ่
กิโลหนึ่งอีหลี
เขาว่าอยากเห็นตอนกินข้าวนะอาจารย์ ก็เลยชวนให้เจ้ากินข้าวนำซื่อดอก มาเด้อ ผู้ใดอยาก ปากแตก โอ้ ให้น้ำย่างหนาเลยว่าให้เปิดหน้าไปว่าหั่นไหม
เออ สองรอบเลย รอบครึ่งเหรอวะ เตรียมอุ้ม
สัปเหร่องกแงกเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง บ่ตกหน้าง่ายดอกว่า
ไร่สวนเด้
เออ ไร่สวนเฮ็ดยาก
กิน กิน กิน
กินหลายบ่ได้ดอกไง เขาสิหักค่าเขาเด้ หักค่าเขาอยู่นี่
มาแพงเอาค่าเขา
มาซ่อมรถซอยเขากะ นี่ครับ แลกข้าวเที่ยง
เออ กับพี่ไม่กินเลย
เห็นถ่ายคลิป บางหนึ่งกินข้าวมันจะแซ่บจะแซ่บ เปิดเบิ่งนะ
อันนี้กินข้าวเป็นแซ่บให้เจ้าเบิ่งมึง
นี่ครับ ตำบักหุ่งครับ
กะเบิ่งมือฉันแน่
ข้าวเที่ยงจักโมง 4 โมงแลง
4 โมงแลง
มื้อนี้อยู่กับบ่าวตีนครับ บ่าวเฒ่าบ่ได้มาครับ
มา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 กินข้าว
เบิ่งเขา
ออกจากทวิตเตอร์หน่อย
เฮ้ย
กินข้าว
สายทวิตเตอร์ เอาจนแบตหมดเลยบ่แซม
เฮ็ดคำยังไงก็เฮ็ดคำยังไงแล้วก็ถ่าย
ทวิตเตอร์วะเนี่ย
ทวิตเตอร์
มาถามอาจารย์เนาะ ทวิตเตอร์
จะเป็นคู่เทพแล้วกันหรือเปล่า
อาจารย์ทวิตเตอร์ ออกจากทวิตเตอร์ไม่ได้เลย แบตหมดค่อยออก
อะไร ทำไมมันติดมืออย่างนี้
เบิ่ง เจ้าคือบ่เป็นหยัง
อยู่นี่ท่าไหม
เฮ้ย นี่ตกหลัก
เขาเฮาลมผ่านกระแทกหลายอย่าง ไปเนอะไว้แล้วหมด มึงหามึงน้ำเจียวเลย
เดี๋ยวลุงมารับผิดชอบเองตัวนี้
ต้องเฮ็ดแนวเนอะคือเขานั่นแหละ
บ่ มันเนอะอันนั้นแม่นอยู่ อันนี้มันเนอะพลาดเลย มันต้องเอาไม้เสียบแล้วมันเนอะไปเนอะไป
เสียบไป
มันที่มันพลาด
เบิ่งเล็บไหม เล็บซ่อมรถพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก บ่ได้ป้อนไผดอก ใส่ปากไผออกมาเนาะ
ของไผของมันดอก
บ่ได้ป้อนไผแล้วเนาะ ใส่ปากของตัว โอ้ เจ้า มือบ่ดำแล้วว่ามื้อนี้ อิหยังวะ
จักมือ จักมือ
เอ๊ะ ไปบอกนะ เขาไม่ให้บอกนะ
บอกก็จะว่าย่องอีกอะ
อ๋อ บ่ว่า บ่ว่า
ใจมันเสียเงินจะปาก
ตำหุ่งครับ ตำหุ่ง ปลาแดกเป็นตอนเลยครับนี่ อย่างแซ่บเลยนี่
คำใหญ่ คำใหญ่
คำใหญ่ คำใหญ่
ตุ้ย ตุ้ย ให้นั่นแล้วว่าคิวอิหยังวะ คิว
ต้องใส่ท่อไอเสียมันแปร เฟืองมันดันขึ้นมา มันติดท่อไอเสียไหม ที่มันเหม็นๆ น่ะ
เป็นหยังอย่าไปเป็นหยังอยู่พุ่นเด้อเว้ย ไกลด้วย
แม่งก็ถือว่าไกลว่าวู้น
อันนั้นทางขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้พุ่นอยู่
ทางฮอดโพนน่ะ ฮอดสระ
ฮอดไสก็บ่อยากไปเด้อเช้า
อื่นก้อยปลาบ่มื้ออื่น
มื้อนี้
เพิ่นบอกว่าเอาเบ็ดมาใส่
เดี๋ยวสิเข้าไปเอาเบ็ดอยู่บ้าน ไปขุดขี้กระเดือน
ปลาหยังเกิด
อยากกินของป่านะ
ไปขุดขี้กระเดือนให้หน่อยนะ
เพื่อนปลานิ่น
กระเดือน
อยากกินของป่าไหม อ่อมพระฤาษีไหม
เจ้าก็ว่าเจ้าสิไป
บ่ไป ไปแล้ว
เขาแคนเซิลบ่
อ่อมพระฤาษีนะ ของป่าไหม
เพื่อ
เดี๋ยววันที่ 21 ให้ยังเกี่ยวหูนี่ ฉันเกี่ยวแล้วผมก็
<laughs> บักตะวิเตอร์ใหญ่มึงสิไปใส่ไปเด้อ
มีเตยไง
มื้ออื่นก็ 20 โอ้ย บ่แล้วดอกท่งนี่ 21 พอดีว่ะ
พอดี เขาว่างหมากกันมันพอดีนะ
บ่แล้วดอก
บ่แล้ว มื้ออื่นเขาไม่บ่แล้วดอก
พอ พอ พอ
มื้ออื่นวันที่เท่าไหร่ 20
บ่กินหลายดอก มันสิอ้วน
อุ้ย นี่เยอะตั้งเยอะ ตำบักหุ่ง
โน
ส้มไม่ใช่ม่วนบ่
ไม่ ไม่ ไม่
แม่น
นี่หนูบ่ ไม่เกลียดอีกเครื่องมือต้องเบิด
เวลานั้นนะเขาขอ
นี่บ่ไง มองโพนเนี่ย มองโพน ไอ้มองยานี่บ่
บริเวณหญ้าแม่นหมดเลยน่ะ
มันหลอกจังไห้ ไฮ่นี่ไฮ่เดียวบ่
บ่ได้ลอก เขาจกเอาแต่โพนไป
โอ้ ลอกแต่ เอาแต่โพนออก
เอาแต่โพนออก
ก็เอาต้นไม้ออก
ต้นไม้สามต้น อยู่ในกลางพู้นต้นหนึ่ง อยู่นี่ต้นหนึ่ง
จื่อหลุมได้บ่ล่ะอาจารย์ มีมึง
ต้นเตี้ยกลางหน้าไม่เหมือนจำได้หรอก
ลุงจำได้หมด ลุงจำได้หมดก็
ใครอยู่มีผู้จำได้ แล่นๆ ไปเมียบบึบลงกับวาย
จำจะได้ก็เห็นหน้าตรงนี้ 8 ปี
จำหลุมได้แต่จำตอบ่ได้เด้อ
ตอก็จำได้หมด ตอไหนมีตอ
ใส่โยก
ไฮ่นี่กำลังได้สามรอบเนาะ สี่รอบ ไฮ่นี่ได้สี่รอบ ไฮ่พุ่นได้รอบเดียวเนาะ ได้สองอุ้ม
เบิ่งตำบักหุ่งเหลือ
แล้วทางอุ้มเฮามันน้อย มันเต็มไว
ทุกปีหลายๆ จากนี้ไปฮอดพุ่น ก็จะได้ปีละ 12 อุ้ม คู่ภาษาทุกปีทุกปี
ไฮ่นี่สองไฮ่นี่มันบาง ปีนี้ เห็นเจ้าเห็นบ่นี่ ฮวงเขามันห่างๆ นี่ เฮ้ย ส่ำนี้นี่ มันเกี่ยวบ่โดนดอก เพราะว่าฮวงเขามันบ่หนาแหม มันได้ลงไปทางล่างได้อยู่ มันบ่ทันเต็มอุ้มเฮาดอก เจ้าเปิดไปนี่ก็ลงไปพุ่นได้อีกวันรอบหนึ่ง สองรอบก็กลับขึ้นมา เต็มพอดี เฮ้ย แล้วลดความอ้วน
พรุ่งนี้ค่อยลด
<laughs> เดี๋ยวมันสิอ้วนแข่งสัปเหร่อครับ
มึงให้จ่อย มึงสิจ่อยคักกว่าเก่าละหมดเอ้ย
แกยังว่าพรุ่งนี้ค่อยลด
แจกดีเป็นจัง
เมื่อวานก็ว่าแบบนี้แหละ
ก็มันยังไม่ถึงพรุ่งนี้อ่ะ
เออ เมื่อวานก็พูดแบบนี้แหละ
มันยังไม่ถึงพรุ่งนี้อ่ะ
เออ
เอามองมาใส่
คืออยู่ เอามองมากางไว้ไง
ใส่ถิ่มมันนี่เลย
เอามองมากางไป
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวนี้แหละ
ไปเอาเดี๋ยวนี้เลยเด้อ ไป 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 ตอนเช้าเนาะ โอ้ ผมแม่งว่า เออ ก็เอามองสองหามากางนี่สิบ่ถืกคักบ่ปะ
สองหามันขาดโพดเว้ย
เออ สิเอามองหยังมา สามหาสี่หานะ
สามหามันขาด สองหา สองหามันขาด สามหาบ่ขาดหรอก
อู้ สามหามันสิบ่ใหญ่โพดบ่ เฮ้อ เอาปลาใหญ่บ่ ปลาน้อยเฮาบ่เอาบ่
โอ้ย มันได้ก่อนตัวเจ้านาย
โอ้ มองสองหาต้นบ่ห้ามแรงห้ามง่ายเนาะ
เออ มันถืกเลยล่ะ มองสองหา
เนาะ อีหลีแหล้ว
มรดกตกทอดของตกเกอร์
ไปเอามา อันใดก็เอามา ว่าจะเป็นมอง
แหก็ได้ตัว
โอ้ย หว่านแหเนาะ คือสิได้กิน
เอ้า พ่อใหญ่น่ะย่างข้ามก็แค่หัวเข่าหนึ่ง
โอ้ ฮู้อยู่ว่ามันบ่ลึกนะ แต่มันบ่ได้กินในหว่านแหน่ะ มันสู่กลางมองบ่ได้เนาะ ยังไงเนาะ ไปเอามองมา เดี๋ยว
นู่น ให้เขาตกเบ็ดอยู่พุ่น
เฝ้ากิน เฝ้ากิน เฝ้ากิน
ไม่รีบ หยำได้ข้างเดียวน่ะ ปวดแข้วน่ะ
ปวดแข้วเหรอ หัวทอดแซ่บอยู่
อันนี้มันจงแล้วอีกคือเก่า โอ้โห
เบิ่งลูกเอา เบิ่งข้าวเหนียวติดมือ
ได้ข้าวเหนียว
บ่แม่นดอก ย่างไปย่างมา อัน คลิปบ่ทันครบนะ ก็เลยวนไปวนมา <laughs> เดี๋ยวให้เขากินข้าวกันพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ